中でもいいよ。どっち？
あ、そこの中がいいかもしれない。うん。
โอเค
あ、
オッケー。
ลอตเตอรี่ สองร้อยเยน โอเค
もう捨てちゃう。
แนะนำ
捨てちゃう。
いらない。
で、えっと、サイズはサイズ。大きさ。
大きさは、まあ、ナス
วันนี้เรามาทำอาหารให้คนญี่ปุ่นทานนะคะ นี่
サラダ。
さ
あの、細長いこれぐらいで。
そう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 、うん。
サラダ。
จะทำแกงเขียวหวานของจีน
小さくなるチンチンしたら、うん、
แล้วก็ขนมปังหน้าหมูกุ้ง
小さい、あの、この丸ごと切ってもいいし、また半分。うん、はい。で、そしたらまた切りましょう。
แล้วก็
えっと、私、ナスをレンジチンしたことがないんですけど、これ別にラップに、
อะไร ยำ มะเขือ
どっちが、
ラップに。
どっちが先がいい？えっと、皮むいて、大きいままチンして、後で裂いた方がいいか、それとも皮むいて、で、皮むいて、半分切って、で、ラップして、柔らかくなるまで。
แล้วก็ส้มตำนะคะ วันนี้ส้มตำ เดี๋ยวเจ๊จะตำส้มตำให้กิน อันนี้คือครัว แบบว่า ครัวบ้านของคุณจิบะซัง บ้านชิบะซัง กำลังคุยกันใหญ่เลยนะคะ เรื่องกระทำพอดีว่า ต้องให้คุณเจ๊ดารณีซังพูดภาษาญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าเรายังพูดไม่ได้
じゃあこれ茹でて。
ゆで卵。
นี่เจ๊ดารณีซังนะคะ วันนี้ก็เจ๊จะพูดเยอะเยอะค่ะ
あれ
เจ๊จะพูดเยอะเพราะว่าไม่เข้าใจค่ะว่าการอะไร
อยู่บอล
โอเค เดี๋ยวเราทำก่อนเนาะ ดูวุ่นวาย ปกติทำเองก็วุ่นวายอยู่แล้ว ต้องมาแปลอีก
はいはいはい。
ไม่ได้ถ่ายกระบวนการทำเพราะว่าทำกันอยู่ แกงเขียวหวานนะคะ เขียวหวานไก่
ไข่นี่ก็ไม่เอาแล้วเนาะ
นี่ขนมปังหน้าหมูนะจ๊ะ ก็คือเรามาทำยำมะเขือยาว แต่เราใช้มะเขือม่วงแทนนะ เป็นเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งส้มตำ นี่แม่ครัวค่ะ เจ๊ส่งตรงมาจากสกลนคร
ตำบักหุ่งตำแตงจ้า
ตำ
ตำแตงจ้า
เรื่องนี้ไว้ใจเจ๊ได้
บ่มีผงนัวสินัวบ่นอ
ปลาร้าก็นัวอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่ บ้านชิบะซัง
เหมือนมันจะไม่อร่อยเลย
ตำอีกเอาให้นัว
เอาเผ็ด
กินได้กันอยู่สองคนหรือเปล่า
อืมโอ้เผ็ดเผ็ดมาก เผ็ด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 
เจ๊ ไม่นะ ท้องเสียกันอยู่สองคนไม่ได้นะ
สองคน
อันนี้เราก็ขนมปังหน้าหมูค่ะหน้ากุ้งผสมหมู น้ำอาจารย์นะคะ นี่เจ๊ก็กำลัง จัด
แข็งมากค่ะ
ยำมะเขือนะคะ อันนู้นก็ตำแตงค่ะ นี่ก็แกงเขียวหวานนะคะ ขนมจีนแกงเขียวหวาน อันนี้ก็คือเค้กกล้วยหอมของคุณแม่เจี๊ยบค่ะ เค้กกล้วยหอม เสร็จแล้วค่ะวันนี้อาหารวันนี้ อาหารคาวอาหารหวานนะคะ โอเค
ว้าว
เจ๊ เจ๊ภูมิใจในสิ่งที่
เจ๊ภูมิใจมาก เจ๊ภูมิใจมาก
เสร็จพอดีเที่ยงด้วยนะเป๊ะเลยอะ เที่ยงหนึ่งนาที กลับแล้วนะคะ Good view. ฮะ นี่ก็โต เจ๊มาถ่ายรูปกันก่อน Photo photo
โฟโต้โฟโต้
Photo photo
ถ่ายตรงไหนนะ
หน้าบ้านนี่ไงหน้าบ้านโอเคคนเฮาโอเค
อ่ะแล้วมินล่ะมินล่ะ
มินนะมินนะ อ่ะยืนก่อนยืนก่อน มามา
อ่ะอยู่ หนูมาเร็ว
อันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยใหม่เอาอีกรอบหนึ่ง
เอามาถ่าย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ